อย่างเดียว ถ้าทัวร์มาลงทางพี่นะพี่ชอบมากเลย พี่ชอบดูทัศนคติของคนที่ทัวร์ลงจริงๆนะ
อืม
คือมันจะคือเขามีความ ไม่รู้คือความไม่รู้นี่น่าสงสาร ความไม่รู้ความรู้นิดนึง ความมโนผสมผสานกันเข้าไปในในในเรื่องราวเหล่านี้ มัน
ใช่พี่
มันก็เลยกลายเป็นทัวร์พอเป็นทัวร์เสร็จปั๊บเราก็สามารถ นั่งดูคนเหล่านั้น ได้แสดงศักยภาพทางความคิดของเขาออกมาได้อย่างเมามัน
ใช่
พี่ก็ไปนั่งอ่านแล้วก็พี่ก็พี่ก็ไม่ได้คอยตามเขานะพี่ก็รู้สึกว่าอืม
ใช่
เขาอยู่ในสภาวะแบบไหนสภาวะแบบไหน
สภาพที่ที่ที่โอเคพี่โอเค
ใช่ใช่ใช่พี่ที่แบบว่าพี่บอกว่าไอ้พี่เรียกทัวร์พี่ไม่ได้แบบไปประกวนประสาทเขานะ พี่ทำทีเสิร์ตอยู่เพราะว่าพี่กำลังจะจบปริญญาเอกแล้วเรื่องทัวร์
ใช่ อ๋อ
ทัวร์ทัวร์ทัวร์พยศาสตร์
อ๋อพี่ทำที่สุดอยู่
คณะทัวร์พยศาสตร์ เอกการละคร
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวมีการละคร อี พี สองอีก
เออ มีมีมีมันนั่นแหละเป็นคนขอเองแต่ไม่รู้จะมีคิวให้วันไหนนะ พี่ครับ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ มันเป็นคนทักมาหาพี่เอง มันบอกว่าพี่ครับ ผมว่าเราเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรามาเล่นละครเพราะว่าเขาอยู่บนเวทีเขาอาจจะพูดไม่ชัดแต่ว่าถ้าเราเอามาถ่ายเป็นหนังอ่ะ เราก็แค่ตัดเอาตัวที่เขาพูดชัดๆแล้วมันน่ารักดี
โอ้โปรเจกต์คนนี้เยอะพี่
ใช่ใช่
โปรเจกต์คนนี้
เสร็จปั๊บพอพี่ถามว่าแล้วว่างวันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วกันมึงลองคิดว่า ไปร้องเพลงอ่ะ ตอนนั้นที่พี่จ้างไปร้องเพลงอ่ะที่ไปด้วยกันนั่น ที่บุรีรัมย์มั้งรอบนั้นน่ะ กูขอเลขเลข บัตรไอ้ บัญชีอ่ะกูขอสองปีอ่ะถึงได้อ่ะ
อืม
โปรเจกต์นี้กูว่ามีหกปีอ่ะ ถ้าไม่ตายจากกันก่อนอ่ะคงได้ดูอ่ะพวกรอดูนะ
ผมขนาดผมขอทำงานเขายังไม่เริ่มสักที ขอทำงาน ทำงานสักที
กูเหนื่อยอยู่กับคน มันไม่ได้ติดหรอก มันไม่ใช่คนติดกูขอยืนยันว่ามันไม่ใช่คนติด
ใช่ไม่ใช่คนติดพี่
แต่มันแค่เป็นคนพูดไปเรื่อย น่ารักไอ้ชาลี
น่ารักครับน่ารัก
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน เราตามดีกว่า
ที่อยู่กับพี่เบลสองคนเหรอพี่
อ่ามาวันนี้มีคอนเสิร์ตอยู่ สิงคโปร์ กลางคืน
ทำงานทุกวันเลยพี่
อืมอืมทำงานทุกวันจังหวะชีวิตแหละตอนไม่มีก็ไม่มีเลย
ใช่ใช่พี่ครับไม่มีก็ ทำอย่างอื่นเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผม อยากไปเตะบอลด้วยพี่
ได้ได้ได้มาเตะบอลกันมากับพวกนั้นแหละไอ้เตไม้กินมันชอบเตะบอลมาก
ได้ ได้ครับพี่
ตอนนี้เอามาอยู่ลำลูกกาหมดแล้ว เอามาอยู่ในกำมือก่อนไม่ไหว เด็กมันกำลังวัยกำลังอยู่กำลังกิน
<laughs>
เคเคเคไม่รบกวนละพักผ่อนเถอะ
ครับครับขอบคุณครับพี่ก้องสวัสดีพี่เบลด้วยครับ
พี่ไปพักผ่อนเถอะ ดีครับสวัสดี
ได้ครับ
อันนี้เขาเขาสี่ของพี่เองนะ
ไอ้เขาสี่
ครับ
เน้นเน้นบินนะครับเน้นบิน โอเคครับพี่ก้องสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เบลด้วยนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
เบลสวัสดีครับสวัสดีครับพี่